ก่อนที่เราจะลงมือทำการปลูกพืชผักสวนครัวไม่ว่าชนิดไหนก็ตาม เราก็จะต้องมีการบำรุงดินซะก่อน ส่วนเราจะบำรุงดินด้วยสูตรอะไรเราไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลย เราก็จะเตรียมน้ำมาประมาณ ห้า ลิตร ต่อมาเราก็จะใช้กล้วยที่สุกงอม ในกล้วยที่สุกงอมนั้นเขาจะอุดมไปด้วยสารอาหารเป็นจำนวนมากที่มีประโยชน์ต่อต้นพืช จะช่วยบำรุงดินทำให้ดินดีมีความร่วนซุย แต่ก็ยังช่วยทำให้ดินของเรามีธาตุอาหารที่เยอะเพิ่มขึ้นค่ะ ต่อมาก็จะใช้เป็นนมเปรี้ยวจำนวนหนึ่งขวด นมเปรี้ยวก็จะมีจุลินทรีย์ที่เยอะมากค่ะ จะช่วยระเบิดดินทำให้ดินนั้นมีความร่วนซุยค่ะ และสุดท้ายเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั้นจำเป็นต่อในการบำรุงต้นพืชและบำรุงดินเป็นอย่างมากค่ะ เราก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปประมาณ สองร้อย ซีซีได้ค่ะ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมด เราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นสูตรง่ายๆที่เราจะไปบำรุงดินให้มีสารอาหารที่เยอะและทำให้ดินนั้นร่วนซุยค่ะ ธรรมดาก่อนที่เราจะปลูกพืชผักสวนครัวเราก็จะมีการพรวนดินและใส่ปุ๋ยคอกและเราจะนำฟางมาคลุมหน้าดินไม่ให้หน้าดินนั้นร้อนเกินไป หลังจากนั้นเราก็จะใช้สูตรบำรุงดินที่เราทำเมื่อกี้นี้ราดลดลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะมีธาตุอาหารที่เยอะ จะช่วยบำรุงดินทำให้ดินดีมีความร่วนซุยไม่ว่าเราจะปลูกพืชผักอะไรก็งามค่ะ ผักที่เราจะปลูกในวันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งก็จะเป็นผักที่โตไวเป็นอย่างมากเลยค่ะ ปลูกแค่สองวันเขาก็จะเริ่มงอกค่ะ เราก็จะหว่านโปรยๆให้ทั่วแปลงเลยค่ะ สูตรนี้นอกจากเราจะรดดินก่อนปลูกแล้ว พืชผักที่ขึ้นมาแล้วหรือว่าผักในกระถางเราก็สามารถรดได้ ก็จะช่วยแก้ปัญหาดินเค็ม ดินแข็ง เมื่อดินแข็งพืชผักของเราก็ไม่โต เมื่อเราใช้สูตรนี้รด เขาก็จะมีการแตกยอดงามโตไว เพราะดินดี ดินร่วนซุยก็ทำให้พืชผักของเราเขียวงามค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูแล้วพบกันใหม่ค่ะ